ไปซื้อบ้านตอนเลิกกันแล้วแต่ยังไม่ได้จดทะเบียนหย่าเนี่ยบ้านเนี่ยจะเป็นสินสมรสหรือเปล่า สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้นะครับทีมงานทนายกฤษดานะครับจะพาไปพบกับหัวข้อที่ว่าไปซื้อบ้านตอนเลิกกันแล้วแต่ยังไม่ได้จดทะเบียนหย่าเนี่ยบ้านเนี่ยจะเป็นสินสมรสหรือเปล่า ซึ่งตลอดช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาเนี่ยมีคำถาม ถามเข้ามากับทนายกฤษดาเป็นจำนวนมากว่าทนายคะดิฉันเนี่ยเลิกกันกับสามีแล้วเนี่ยดิฉันจะไปซื้อบ้านเนี่ยบ้านเนี่ยจะเป็นสินสมรสไหมเขาจะมาโต้แย้งในภายหลังได้ไหมเขาจะมาฟ้องขอแบ่งในภายหลังได้ไหมซึ่งวันนี้ทางทีมงานทนายกฤษดาก็เลยรวบรวมว่ากรณีถ้าท่านไปซื้อบ้านเนี่ยตอนที่ท่านเลิกกันแล้วแต่ยังไม่ได้จดทะเบียนหย่าเนี่ยท่านจะมีหลักคิดยังไงมีข้อกฎหมายยังไงนะครับมีวิธีการวางแผนหรือแนวป้องกันยังไงเดี๋ยวเชิญไปติดตามรับชมได้เลยนะครับ ในกรณีที่ท่านนะครับไปซื้อบ้านตอนเลิกกันแล้วเนี่ยแต่ยังไม่ได้จดทะเบียนหย่านะครับบ้านเนี่ยมันจะเป็นสินสมรสหรือเปล่านะครับจะมีข้อกฎหมายหรือหลักพิจารณายังไงบ้างนะครับเดี๋ยวทนายกฤษดาจะพาไปทำความรู้จักกับว่าอะไรบ้างเป็นสินส่วนตัวก่อนนะครับสินส่วนตัวนะครับก็คือทรัพย์สินนะครับที่ท่านมีอยู่แล้วก่อนสมรสนะครับ ก่อนสมรสก็คือวันที่ท่านจะจดทะเบียนสมรสกันไม่ใช่วันที่แต่งงานกันนะครับทรัพย์สินที่ท่านมีอยู่แล้วก่อนวันที่จดทะเบียนสมรสนะครับ2เนี่ยเป็นเครื่องใช้สอยส่วนตัวหรือเครื่องมือประกอบอาชีพนะครับที่ท่านมีอยู่แล้วเป็นการส่วนตัวเนี่ยตรงนี้ถือเป็นสินส่วนตัวนะครับประการที่3เนี่ยเป็นทรัพย์สินที่ท่านได้มาโดยมรดกนะครับหรือการให้โดยเสน่หานะครับตรงเนี้ยจะเป็นสินส่วนตัวนะครับส่วน ถ้าให้ยังไงแล้วจะเป็นสินสมรสเนี่ยเดี๋ยวทนายกฤษดาแนะนำต่อไปนะครับประการที่4ก็คือพวกทรัพย์สินที่เป็นของมั่นนะครับตรงนี้จะเป็นสินส่วนตัวคือถ้าท่านอยากทราบว่าอะไรเป็นสินส่วนตัวบ้างพิจารณาจาก4ข้อง่ายๆเลยว่าอะไรบ้างเป็นสินส่วนตัวนะครับเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของสินสมรสนะครับสินสมรสทำความเข้าใจกันก่อนว่าสินสมรสก็คือทรัพย์สินที่เกิดขึ้นหลังจากวันที่ท่านจดทะเบียนสมรสที่อำเภอหรือสำนักงานเขตไม่ใช่วันที่ท่านแต่งงานกันนะครับสินสมรสก็คือทรัพย์สินที่เกิดขึ้นหรือได้มาหลังจากวันที่ท่านจดทะเบียนสมรสแต่เพื่อความเข้าใจง่ายนะครับจะมีอะไรบ้างทนายกฤษดาก็รวบรวมไว้ให้เป็น3ข้อนะครับเดี๋ยวมีอะไรบ้าง1เนี่ย เป็นทรัพย์สินที่คู่สมรสนะครับได้มาหลังจากวันที่จดทะเบียนสมรสนะครับ2เนี่ย ได้มาโดยทางพินัยกรรมหรือทางมรดกนะครับหรือการให้โดยเสน่หาโดยมีหนังสือระบุว่าเป็นสินสมรสนะครับถ้า มีพินัยกรรมนะครับได้มาทางมรดกนะครับหรือการให้โดยเสน่หานะครับแล้วมีหนังสือเป็นลายลักษณ์อักษรว่าให้เพื่อไปเป็นสินสมรสตรงนี้ก็จะเป็นสินสมรสนะครับเห็นไหมแตกต่างกันแล้วนะครับประการที่3ก็คือดอกผลของสินส่วนตัวอาทิเช่นมีบ้านเช่ามีอพาร์ตเมนต์ให้เช่านะครับ ซึ่งเป็นสินส่วนตัวค่าเช่าหรืออพาร์ตเมนต์ให้เช่าตรงเนี้ยเป็นดอกผลพอเป็นดอกผลปุ๊บเนี่ยตามกฎหมายแล้วให้ถือว่าเป็นสินสมรสนะครับ เพราะฉะนั้นชัดเจนแล้วนะครับว่าอะไรบ้างเป็นสินสมรสอะไรบ้างเป็นสินส่วนตัวตอนนี้กรณีถ้าเป็นข้อสงสัยล่ะครับ ถ้าเฮ้ยทนายดิฉันไม่ค่อยแน่ใจว่าอะไรบ้างเป็นสินสมรสอะไรบ้างเป็นสินส่วนตัว เราก็จะมีข้อกฎหมายบอกว่าในกรณีเป็นข้อสงสัยนะครับว่าทรัพย์สินอย่างใดอย่างหนึ่งเนี่ยเป็นสินสมรสหรือไม่นะครับให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นสินสมรสนะครับกรณีว่าซื้อละคนปนกันใช้เงินก่อนหรือหลังแต่งงานบ้างถ้าไม่สามารถพิสูจน์ได้เนี่ย กฎหมายให้สันนิษฐานไว้ก่อนว่าเป็นสินสมรสแต่สามารถนำสืบโต้แย้งหรือคัดค้านได้นะครับว่าเป็นทรัพย์สินระหว่างสมรสหรือเป็นสินส่วนตัวนะครับ ตอนนี้ ถ้าจะถามว่า ถ้าท่านซื้อบ้านในระหว่างที่เลิกกันแต่ท่านยังไม่ได้จดทะเบียนหย่าถ้าท่านซื้อบ้านในระหว่างที่เลิกกันแต่ท่านยังไม่ได้จดทะเบียนหย่าเนี่ยบ้านจะเป็นสินสมรสหรือไม่นะครับ ทนายกฤษดาอยากให้ย้อนคิดก่อน1เนี่ยสถานะการเป็นคู่สมรสเนี่ยจะสิ้นสุดลงนะครับ1ก็คือคู่สมรสตาย2ก็คือด้วยการหย่า การหย่าเนี่ยจะมี2ประเภทนะครับก็คือหย่าด้วยความยินยอมจูงมือกันไปจดทะเบียนหย่าที่อำเภอกับ2ก็คือการหย่าโดยคำพิพากษาของศาล นะครับการหย่าโดยคำพิพากษาของศาลเนี่ยจะมีเหตุอะไรบ้างเนี่ยทนายกฤษดาได้ทำคลิปไว้หลายคลิปแล้วนะครับเดี๋ยวติดตามลิงก์ด้านบนนะครับเมื่อท่านซื้อบ้านในระหว่างที่การสมรสยังไม่สิ้นสุดลงนะครับแม้ท่านจะเลิกกันแล้วนะครับโดยทางพฤตินัยเนี่ยแต่บ้านเนี่ยก็เป็นทรัพย์สินที่ท่านได้มาในระหว่างที่จดทะเบียนสมรสโดยที่การสมรสยังไม่สิ้นสุดลงเพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่า เพราะฉะนั้นเนี่ยจะต้องสันนิษฐานไว้ก่อนว่าบ้านเนี่ยเป็นสินสมรสนะครับเว้นเสียแต่ท่านจะนำสืบหักล้างไปนะครับว่ามีหนี้สินยังไงเป็นตังที่ได้มาจากสินส่วนตัวยังไงนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทนายกฤษดาจะสรุปง่ายๆว่าหากท่านเลิกกันแล้วท่านไปซื้อบ้านนะครับ แต่ท่านยังไม่ได้จดทะเบียนหย่า บ้านเป็นสินสมรสคู่กรณีมีสิทธิ์แบ่งฟ้องหย่าได้ฟ้องแบ่งสินสมรสได้นะครับ ชัดเจนนะครับ ตอนนี้เราไปดูต่อว่าในกรณีถ้าเราจะซื้อหรือเราจะป้องกันนะครับเราจะต้องมีกระบวนการหรือวิธีการวางแผนยังไงทนายกฤษดานะครับแนะนำว่า1เนี่ยท่านควรจะปรึกษาทีมงานทนายนะครับเพื่อวางแผนนะครับในการคิด การจะซื้อหรือการเจรจานะครับว่ามันมีกระบวนการหรือขั้นตอนอะไรบ้างทนายคะฉันจะซื้อที่ตรงนี้10 ล้านเนี่ยมันจะเป็นสินสมรสไหมนะครับถ้าท่านเอาเอกสารหลักฐานมาวางแผนเนี่ยเราก็จะหาทางออกให้ท่านได้นะครับ2เนี่ย ท่านยังไม่อยากจ้างทนายความ ท่านอาจจะไปพูดคุยกับคู่สมรสหรืออดีตคู่สมรสของท่านก่อนก็ได้ว่าเธอเนี่ยเราอยู่ด้วยกันไม่ได้แล้วนะ เราจะหย่าขาดจากกันเนี่ย เราจะมีวิธีการจบรายละเอียดพวกนี้ยังไงนะครับ ข้อที่3ก็คือ คุยไม่ได้ละเธอไปทางฉันไปทางจะไปสร้างหนี้ทำไมจะไปซื้อบ้านทำไมนะครับ ตรงเนี้ยก็สามารถนำเอกสารหลักฐานเนี่ยมาปรึกษาทีมงานทนายกฤษดาได้ว่า มีเหตุหย่าไหมเพื่อจะปรึกษาเพื่อทำเรื่องฟ้องหย่านะครับเพื่อในอนาคตเนี่ยจะได้ไปซื้อบ้านต่อไปนะครับโดยที่ไม่ต้องมากังวลว่ามันจะเป็นสินสมรสหรือเปล่า4เนี่ย เราควรจะหามาตรการในการดำเนินการเพื่อป้องกันนะครับและการกระทบกระเทือนถึงทรัพย์สินของท่านนะครับเพราะว่าบ้านเนี่ยต้องบอกตรงๆว่ามันมีมูลค่าสูงพอมันมีมูลค่าสูงเนี่ยทำอะไรเนี่ยควรจะคิดให้ดีมีที่ปรึกษาก็ควรจะ consult ปรึกษาให้ดีนะครับ ตอนนี้มีคำแนะนำเพิ่มเติมนะครับ จากทีมงานทนายกฤษดาว่า1เนี่ยไม่ว่าท่านจะทำนิติกรรมใดๆนะครับเกี่ยวกับธุรกิจหรือครอบครัวก็แล้วแต่เนี่ยท่านควรจะมีทนายความที่ปรึกษานะครับเพราะทนายความที่ปรึกษาเนี่ยจะบอกให้ท่านทราบได้ทั้งในรายละเอียดเกี่ยวกับข้อกฎหมายนะครับแล้วก็แนวทางข้อเท็จจริงที่มันเคยเกิดขึ้นนะครับว่ามีกระบวนการหรือวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไรนะครับ2เนี่ยเวลาท่านมาปรึกษาทีมงานทนายกฤษดานะครับควรจะเปิดเผยข้อเท็จจริงทั้งหมดว่าทรัพย์สินตรงนี้เงินตรงนี้ซื้อมาจากไหนได้รายได้มาจากอะไรเป็นดอกผลหรือเปล่านะครับ3เนี่ยหากท่านสงสัยนะครับเกี่ยวกับกระบวนการขั้นตอนการซื้อนะครับการดำเนินคดีหรือการฟ้องหย่าใดๆก็แล้วแต่เนี่ยท่านสอบถามเข้ามาในรายละเอียดเลยว่าทนายคะจะต้องไปศาลไหมไปกี่ครั้งต้องทำยังไงบ้างนะครับเพื่อจะฟ้องหย่าจะแบ่งสินสมรสหรือจะซื้อทรัพย์สินนะครับตรงนี้ถ้าบอกทนายละเอียดทนายก็จะนำข้อเท็จจริงที่ได้เนี่ยมาวิเคราะห์ในละเอียดแล้วก็ทำวางแผนหรือ solution ในการดำเนินคดีให้ท่านได้อย่างรอบคอบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยหากท่านมีความประสงค์นะครับอยากจะซื้อบ้านนะครับแต่ไม่อยากให้มันเป็นสินสมรสนะครับเพราะว่าท่านเลิกกันแล้วนะครับท่านสามารถปรึกษาทีมงานทนายกฤษดาได้ที่เบอร์โทร 089-142-7773 นะครับหรือ LINE ID @lawyer.in.th นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทนายกฤษดาด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ